โอเคแล้วครับ มา part สอง
สี่แล้ว
เย่
part
Music Kitty
part สองที่ผมนะครับไม่เกี่ยวกับบิวครับเพราะบิวกากนะครับ
อะไร ผมอัดได้นาน ขอชั่วโมงนึงแล้วกัน
ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ เราต้องไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปแล้ว
ไม่ ไม่อยากนอนไม่
ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ที่หนึ่งให้ดู
อ่า
อยากจะขับ
ลองดูไว้เลย
เออใช่
ให้ทำเก้าอี้ใช่ปะ
ใช่
สุดเก้าอี้ที่สุดดินดี้นะครับโอเคเก้าอี้สุดดินดี้นะครับ
ป้ายอะไรอ่ะ
เออป้ายลูกขวานก่อนแล้วคลิกขวานรัวๆแอวแอว
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
แล้วนาฬิกาก็หมุนไปอย่างรวดเร็วไว
เอาไม้เอาไม้ดีกว่า
ไวมันโกหกออนออนช่วย
เอาขวานดีกว่า
โอเคครับ
ไวมันโกหก
ไปเหมือนกัน
ทำไมขวานมันวนไปเรื่อยๆเร็ว
ขวาไปเรื่อยๆดิเร็วขวาขวารัวๆที่ขวารัวๆที่ขวานดิ
ที่ขวาค้างที่ขวาค้าง
ว้าวโอเคนับ
อีกหกคนถึงจะเริ่มอ่ะ
ไม่เนอะ
ชอบมากเลยแบบมีมีแบบเวลาตีแล้วมันจะเป็นแบบมันมีแบบให้ชะลอด้วยไม่เหมือนภาคเก่าจะแบบถ้าภาคหนึ่งจุดแปดมันจะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บรัวๆได้เลย
มันให้ตีรัวๆเหรอหนึ่งจุดแปด
ใช่ตีรัวๆได้
แต่อันนี้มันจะอะไร
รอ regen
ลอรีแต่มี
อันไหนกว่า
หนึ่งจุดแปดดีกว่า แต่แต่อันนี้มีโล่แล้วก็มีปีก
อันนี้มีสมจริงกว่า
โอเค
แต่ที่ไม่สมจริงก็คือเราไม่เราสามารถเอาบล็อกมาซ้อนๆกันได้
เฮ้ยเดี๋ยวภูริเหรอ
คุณลิงเข้าท้องเหรอ
เนี่ยภูริเนี่ยดูดิภูริเนี่ยภู P U R I หนึ่งหนึ่งสี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่
รอรอ
แต่บุรีไม่เข้าท้อง
นั่นมันไม่ใช่ภูริ
ภูริ
สร้างอะไร ถามสร้างอะไร
เก้าอี้เขียนในเก้าอี้
เก้าอี้
มันใช่บุรีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หน้าบุรีออนไหม
ออน
แต่ว่าใช่ใช่ไหม
อาจจะไม่
เก้าอี้เหรอครับ
เก้าอี้สร้างไงอ่ะ
ไอเพลงเนี่ยติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ไม่ครับ เพราะเพราะเพลงนี้มันสร้างด้วยไอ jukebox ใน Minecraft
เครื่องค้าง
เอาเก้าอี้สีส้มดีกว่า
โอเคมาแล้วมาแล้ว
มันมีเวลาให้สร้างกี่นาทีแล้วครับ
สะหกนาที ห้านาทีครึ่ง โอ้ย
เหลือห้านาที
ของเขาค้างอยู่เลย
ไอ้เก้าอี้อ่ะ
เขาเอาบันไดมาเป็นเก้าอี้อ่ะ
ออกไง
ทับล็อบบี้เหรอทำไมอ่ะ
ค้างโอ้มาแล้วครับเพื่อนครับกะจะทำล็อบบี้อยู่พอดีโอเค ห้านาทีโบะโบะ สร้างตัวก่อนสอง
โป๊ะ ปั๊บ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 
นี่
เก้าอี้สุดอินดี้
ไอ้คิดมาเด็ก
เฮ้ยได้
เก้าอี้โคตรยาว
โอ้โหของเขาสร้างยาวแน่
โอ้แย่แล้วเลยสี่นาที
สี่นาที
จิ้งจก
อาจจะ
คือจิ้งจกร้องโอ้โห
จิ้งจกร้องเงอะ
เฮ้ยได้ได้ได้แล้วได้แล้ว
ใครส่งกาลิน่ามาวะโคตรแหลกเลย
ดูดิ
ถ้าง่ายๆก็ปิดกาลีน่าเลยอะ
ท็อปส่ง ไอ้ท็อปออนกาลิน่า
ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ยเพิ่งส่ง อยู่ที่ไหนอะบนรถเหรอ ไม่ชัดเลยหน้า
ฮะโทรไลน์เหรอ
อ้าวมาส่งกาลิน่ามาแป๊บนึงครับโอเค เออไว้ทีหลัง ตอนนี้เราต้อง เร่งมือ
เล็กสามนาที
โอ้
ได้ได้โต๊ะแล้ว
เก้าอี้
เขาได้ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้เลย
สร้างสร้างรูปอะไรก็ได้เหรอสร้างรูปอะไร
ถ้าใครว่างอ่ะก็สร้างก็สร้างคนไปด้วยอ่ะคนนั่งเก้าอี้อ่ะ
แล้วแต่ว่าใครจะสร้าง
เขาไม่สร้างหรอก
ถ้าเวลาพอ มันทำชามด้วยว่ะ
เพิ่งสร้างพื้นเสร็จโอ้โห
เขาสร้างเก้าอี้เสร็จแล้ว
โอเคต่อเลย
ดูเห็นแล้วดูจะรู้เรื่องว่าเขาแย่ขนาดไหน
ริวเห็นแล้วจะรู้เรื่องว่าเขาแย่กว่าริวขนาดไหน
อันนี้เป็นซุปแล้วกัน
มีซุปด้วยเขายังทำเก้าอี้ไม่เสร็จเลย
เขาทำเก้าอี้ยังไม่เสร็จเลย เหลือสองนาที
แล้วฟิล
ประมาณห้านาทีครับ
เหลืออีกสองนาที
ทำช้อน ช้อนต้องเป็นสีอะไร เหล็กเลยต้องเป็น
บล็อกเหล็ก
ใช่
บล็อกบล็อก บล็อกขี้
เครื่องแหลกมากเลย
นี่ช้อนทำไมช้อนเขาเป็นอย่างนี้เนี่ย
ผีช้อนเหรอ
เหลือสองนาทีสุดท้าย
โอ้โหต้องสูงกว่านี้เหรอ
แย่แล้วแย่แล้วเหลืออีกสองนาทีเองยังไม่เสร็จเลย
โอ้โหเห็นใจเขาบ้างเขาค้าง
<laughs>
หนึ่งนาทีโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้ำน้ำน้ำซุปจะเอาเป็นรูปอะไรดี
โคตรค้างอ่ะ
น้ำน้ำซุปต้องเป็นสีอะไรอ่ะ
สีเขียวสีม่วง
สีเหลืองเหลืองๆหน่อยแล้วกัน
ฉี่
เล็กเชีย โอ้
อีกกี่ ค้าง
โอ้ โอ้ค่ะ
หนึ่งนาทีสุดท้าย
อืม
แบบ
บอยบอย สร้างไม่เสร็จเลย
ไม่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 จะสร้างไม่เสร็จเลยยังสร้างไม่เสร็จเลย นี่น้ำซุปหกลงมา เสร็จแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยชับ ชับชับชับมา
โอ้ย
โอ้ยฟิวเอ้ยเดี๋ยว ว้าวให้โอให้ good
Epic เลยดิ
ของใครอ่ะ
ได้ epic ก็ได้
ให้มันมีคนให้ วิวให้อะไร
ยังเล็ก
วิวให้ super poop อ่ะ อันนี้เขาให้อะไรอ่ะ
ให้บิวเขาให้โอเคแล้วกัน
ค่อย poop แล้วกันนะ
ฟิลเหมือนฟิลเลยเขาให้กูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ของ
ฟิวคูบดีกว่า
ก็ของฟิลเมื่อกี้แหละ
เอาเหรอเออบิวให้ super poop เขาอ่ะ
นี่เป็นไงน้ำซุปกับช้อน แล้วก็หกลงมา legendary legendary epic ได้
หรือว่า เขาให้โอเค
ริวให้ของเขาใส่
โอ้เขาให้ของฟิลตั้ง epic เขาให้ของบิวตั้งกูด
อ่ะ
แล้วของ
อุ้ยสวยอ่ะ
เท่าไหร่
เขาให้แค่ เขาให้กูแล้วกัน
เขาให้กูด
สีเหลืองคืออะไรอ่ะ
โอ้โห ให้ epic
Very good เลยว่ะเอ้ยเฮ้ยเนาะเฮ้ย super poop
ให้กู
เฮ้ยแต่ว่าตอนของฟิลเขาให้
เฮ้ยอันนี้โอเค
โอเค คลิปนี้ผมได้อันดับเก้านะครับ บ๊ายบาย